ข้าเดินมาทางนี้ได้ เพราะข้าเป็นหนี้ผู้หญิงสามคน ผู้หญิงสามคนของครอบครัวนี้ ท่านแม่ ท่านต้องเจ็บปวด ทุกข์ ทรมาน ความรักของท่านได้นำทางข้า อยู่เสมอเสมอ พรของท่าน จะอยู่กับข้าตลอดไป ข้าซาบซึ้งพระคุณยิ่งนัก โคบา เจ้าสละความรักและประโยชน์ส่วนตน เจ้ายอมให้ข้าบำเพ็ญตบะ เจ้าช่วยรับผิดชอบ พ่อแม่ข้าและลูกข้าราหุล ด้วยตัวของเจ้าเอง เจ้าปล่อยข้าเป็นอิสระ ข้าซาบซึ้งพระคุณของเจ้าเช่นเดียวกัน และแรงบันดาลใจคนที่สามของข้า น้ามังคลา ถ้าน้ามังคลา ไม่แนะนำให้รู้จักการบำเพ็ญตบะ หนทางการหลุดพ้นคงห่างไกลจากข้านะ น้ามังคลา ทำให้ข้าได้เห็นโลกที่แท้จริง ว่าโลกนี้มีแต่ความเศร้าและความทุกข์ นางทำให้ข้า เกิดคำถามขึ้นมาในหัวใจ การหาคำตอบ จึงเป็นเป้าหมายในชีวิตข้า